เดินกลับแล้วนะคะ มาเดินที่สนามกอล์ฟ เป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะคะพี่น้อง เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ ไปไงไปก่อนละ ใส่ที่ล็อกรองเท้ากะ ว่าเป็นตะย่าง เป็นเก่งๆกังๆ เสียละกอล์ฟ <laughs> บรอยอบ สนามกอล์ฟนะคะเพิ่นหน้าหนาวเพิ่นก็ปล่อยให้ผู้คนค่ะมาย่าง พาหมามาย่างโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยย่างต้องระวัง อันนี้คือแม่น้ำ แม่น้ำในสนามกอล์ฟนะคะ ครั้งที่เอาย่างว่าหันบ่ได้เอาท่ายให้เบิ่ง ว่ามีหมา หมาลันเฮาสาวสกลย่านก็เลย บ่ทาย บรรยากาศดีมากๆเลย อู้ jättefin อ่าฮะ พ่อใหญ่ว่าไปเบิ่งอัน ก่อนเพื่อมีอีหยัง เพื่อมีหยัง ดอกไม้ขึ้นพะนะ อีงั้น Vad hittar du? Ingenting. ไม่เจออะไรเลยสัตว์ สวัสดีอย่างเป็นทางการรอบปิดคลิป บรรยากาศโอเคอยู่นะคะพี่น้องโอ้น้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ น้ำไหลบ่ทันเนาะ เพราะว่าทั้งหิมะทั้งฝนน้ำก็ไหลลงสู่พื้นดินบ่ บ่ทันก็เพราะว่า หิมะปกคลุมปกคลุมตลอดเวลา น้ำจากหิมะก็ไหลซึมลงไปสู่พื้นดินนะคะ คือกับฝนมา ฝนมา ทั้งวันทั้งคืน นี่ก็มะนาวยังกับคืนนะคะ ก็เลยเกาะตัวเป็นน้ำแข็งนะคะพี่น้อง เลยก่อตัวเป็นนำ้แข็ง มีแต่ย่างเร็วบ่ได้นะคะ ย่านมื่น ย่านมื่นย่านมื่น ไปก่อนแล้ว ก็ขี่กระต่าย เพิ่นเอาอัน เพิ่นอ้อมหัวเอารั้วไฟฟ้า มาคันอ้อม ขันไว้บ่ให้หมูป่าเขามาดุดนะคะ บ่ให้หมูป่าเขามาดุด นำ้แข็ง <coughs> นำ้แข็งทั้งนั้นเลยนะคะ สิพาข่อยไปทางไหนอีกแล้วนี่ พาข่อยย่างไปหม้องใดอีกข่อยแฮ่งมีแต่ย้านแต่นำ้แข็ง ย่างลมนำ้แข็งกัน ไปเร็วแท้ โอเคนะคะ สาวสกลก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกริ่งเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะคะ